มุตตมังสันติ วัจจตตา กาเลนะธรรมสาราชาเอ ตัน มิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุท สรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณัง จามิทุติยัมปิสังฆังสรณัง จามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจ มิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติ ปิสังฆังสรณัง จา มิโย จักขุมาโมธรรมนาปะกา ธรรมังวะพุทโธ สุข โย ปิยสัตตาสุทานเส สิโล สวิสุทธิมาคานิยานิโกธรรมปลาสตา สังฆวะโห ตันติกโรสุเช โน มังวรันตังติลสานามามิโม มังวะทัน อุปสังขตาหังตันเตจะสาเพจยเต ตุสัพพันตรายาจะวินาศเมตุสัพพัง สุขตานุโคโยโน ตัสสะภะโคปฏิเต จัน นิยา มุเรสัญญานัง ทิวัตโนเอวัง วิจโยโหยิจยาสุจยมัง อปราชิตปาลังเกเสเสมหวิโป อภิเสเก สาปโพธานังคาตา โตปโมสติสุนาคาทังสุมัง สุขาปาตังสุ ติตังสุขโน สุโม ตัจเยตังธรรมจาริยา สุจยมังคะเลอมราจิตบาลัง เสมตวิโกคะเรอภิเสเกตาปะพุท นางอาคาปาโตปโมตติสุนาคาตังสุมัง สุกาปาตังสุโหติตังสุ
นี่แหละครับ
ผลไม้หกบอกไว้ก่อนนะผลไม้หกอย่างไม่ให้ไหว้ครับมังคุดละมุดลังสาดพุทรามะไฟน้อยหนา กล้วยดีที่สุดคือของกล้วยนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมนะโมนมัสการพระครูอาจารย์ท่านนะสู่พระคุณทั้งหลายท่านในอยู่ท่านนะสู่ทั่วขอต้องการตัวของคุณมงคลที่มงคลตัวอยู่ตรงนี้ปลุกนามอักขระอักษรทุกสิ่งปลุกร่างกายกายยีทุกสิ่งนานาปลุกเนื้อปลุกหนังปลุกท้องมังสังกระดูกปูปลาปลุกน้ำและเลือดที่เหลือขึ้นมาปลุกนามอักขระปลุกพระธรรมลึกลือลึกลืออยู่ประจำพุทธธรรมนี้ขึ้นมานะมานะอัตโตนะกะโปนะอะนะอัตอังอุมิอมิมหิสุตังสุนาพุทธังอสุนะอะพระพุทธังแผงฤทธิ์พระเจ้าให้ประสิทธิ์กุศลประสิทธิ์ด้วยคุณพระพุทธังพระธรรมังแผงฤทธิ์พระเจ้าประสิทธิ์กุศลประสิทธิ์ด้วยคุณพระธรรมังพระสงฆ์แผงฤทธิ์พระสงฆ์พระเจ้าให้ประสิทธิ์กุศลประสิทธิ์ด้วยคุณพระสังฆังมุเนวะละวะจะนังลุลือลุลือขอมีความสุขความเจริญเจริญเจริญนะ เอ้าดีลำลำรวยๆนะ
นี่คือ
นะคงไม่มีนะ และด้านหลังนะครับที่ดูวัตถุมงคลเดี๋ยวอาจารย์จะดูแลอยู่นะครับแล้วก็อาจารย์หลงฝากด้วย นะครับอาจารย์สวยไปไหน